ตำรวจชุดปราบปรามการโจรกรรมรถสภ.หาดใหญ่จังหวัดสงขลาจับกุมนายมนัสวีบินหมัดหรือเซอายุ ยี่สิบสี่ ปีโจรขโมยรถจักรยานยนต์พร้อมรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ ฮอนด้า เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า สีเทาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ขโมยมาโดยนายมนัสวีถูกตำรวจจับกุมได้เพราะความซวยและความบังเอิญหรือโชคไม่เข้าข้างเพราะดันขับรถจักรยานยนต์คันนี้มาพบตำรวจชุดนี้ที่บริเวณถนนประชาร่วมใจหมู่ที่สิบตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ตำรวจจึงได้เรียกตรวจเพราะเป็นรถต้องสงสัยเนื่องจากไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนและจากการตรวจสอบพบข้อมูลว่าเป็นรถจักรยานยนต์หมายเลขทะเบียนหนึ่งกไก่ลลิงสามแปดแปดแปดสงขลาที่ถูกขโมยมาจากสถานีรถขนส่งหาดใหญ่เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมาและนายมนัสวีก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีบอกว่าแค่ขโมยมาใช้ไม่ได้ขายนอกจากนี้ยังติดยาเสพติดมาสามปีตำรวจจึงควบคุมตัวดำเนินคดีในข้อหาลักทรัพย์ของผู้อื่นในเวลากลางคืนหรือรับของโจรและข้อหายาเสพติด